และในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด Operation ตามที่คนดูคอมเมนต์มาเลยครับ
ห้องที่เราเล่นกันนะ
จริงๆเนี่ยผมก็เป็นผู้เล่นที่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่ช่วงเกมเปิดช่วงแรกๆเลยโหมด Operation เนี่ยจริงๆผมเล่นเป็นนะ แต่ว่าผมเล่นไม่เก่ง เล่นไม่เก่งในหน้าที่นี้ก็คือผมไปบวกกับตี้อื่นแล้วแบบมันสู้ไม่ค่อยได้ไงแต่การกลับมาเล่น Delta Force เนี่ยทำให้ผมเล่นโหมด Operation เนี่ยถือว่าพอเล่นได้แล้วครับแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ด้วยความที่เงินผมน้อยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมต้องฟาร์มอย่างเดียว ผมจะได้ลงไปเล่น normal ได้บ้าง และส่วนมากเนี่ยผมก็ฟาร์มแต่ map Zero Dam เนี่ยแหละครับแต่ในคลิปนี้ผมก็มีคลิปที่ผมฟาร์มเล่นๆกับเพื่อนมาให้คุณดูได้ดูกันครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไก่นะครับ
น่าจะ
Delta Force เนี่ยผมเล่นไม่เก่งเลยหลักๆเนี่ยผมรู้ระบบโหมดนี้หมดอยู่แล้วนะแต่คนดูเนี่ยสามารถคอมเมนต์แบบแนะนำวิธีการเล่นว่าควรแต่งปืนเต็มลงไปเล่นใส่เกราะม่วงเลยไหมหรืออะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับและในคลิปที่ผมจะให้คนดูได้ดูเนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมเล่นขำๆฟาร์มขำๆกับเพื่อนๆนะคนดูก็แนะนำให้ดูกันแบบว่าชิลๆนะอย่าไปซีเรียสอะไรกับฝีมือไก่ๆของผมเลยแล้วกันโอเคเชิญรับชมเลยครับ มันอ้อมปะเนี่ยแจ็คระวังหลังแจ็คนะตรงนู้นอะ
กู stamina เอ้ยบอท
มันยิงหรือมัน
เฮ้ยเสียงซ้ายกูอะ
เฮ้ยสแกน
ไอ้เหี้ยบอทอุ้ย
โอ้โหมันเห็นนี่อยู่นี่ตัวนึง
ไอ้เหี้ยเห็นกูอีก
โอเค
เจ็ดแม่เอ้ย
โอ้เห็นนี่แล้ว
Better check the surroundings first.
โอ้โหเหี้ยแรงแรง แรง
Target located.
นี่นี่นี่ นี่นี่
แล้วสแกนมาถูกจุดด้วยนะไอ้สัตว์
เฮ้ยเห็นกู
บอทตายแล้วใช่ไหมข้างล่างเฮ้ยสแกนมา
ใช่
หลบสแกนก่อนไอ้เหี้ย
อืมแล้วบอก
โอ้ยแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
มันไอ้เฮียแม่ง มันสแกนเจอกูสองรอบแล้วเนี่ยไอ้เฮียหนึ่งตีข้างนอก
ใช่ มันสแกน มันมีนะข้างในไอ้เหี้ยระวัง
เฮ้ยนี่
ที่เดียวแหละ
หน้ากู
ก็แตกก็แตก
สวยล้ม
โอเค
โอ้โหเฮ้ยโลกเลยกูเมื่อกี้
สวยสวย ซ้ำ
มึงไม่กดเลยฮะ ยังติดพับจีเปิดกระเป๋า <laughs> ติดพับจีเปิดกระเป๋า
กูสแกนนะ
โอเค
เคลียร์ อยู่
อันนี้
เฉพาะตอนนี้นะ
มันเหมือนมีสองตีซัน โอเค
ยังไม่เจอ แบบหมด ดูเลยดูของเลยเดี๋ยวกูดูสโคปให้
แป๊บนึง
มันก็หยิบมันมา
ซันไปนั่นก่อนเดี๋ยวกูไปปิดประตู
อ่ะฮะ
เรามันอ้อมนะกลั
ปืนไอ้เหี้ยอะไรวะ
วเจอตี้
เอ้ยสแกน
โอเค กลัวเจอตี้พยายามมาเฮียอ้อมไกลเงี้ยเรียบร้อยเลย
กระเป๋า มันสวิตช์
ยาเยอะ
โอเคในกระเป๋าฟ้ามา แจ๋ว
เมื่อกี้หมวกเหลือเท่าไหร่
เฮียกูไม่ได้เอา
22
handling ดีมาเฮียแม่งดีดแบบ เฮียมาก
เมื่อกี้ไปสแกนมาทางเนี้ย
ซีเมนต์แพน
ซักวางแถบตรงนี้จะให้ จะรอให้มันบุกปะล่ะ
วางแถบข้างหลังได้ไหม ว่าเราจะไปข้างหน้าใช่ไหมล่ะ
วางไปตรง
นี่แต่
เราจะไปไหน
มุมเราปิดไงไม่รู้ว่ะ
มุมเราเข้าไม่ได้
เออ
เฮ้ยตัวใหม่
โหเฮียมุมนี้ไม่ดีเลยนะเนี่ย
ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
โอ้เรียบร้อย
เฮ้ยไอตัวเงียบอะไอตัวเงียบอะ
โอเค แล้วสแกนไม่เจอหรอก แล้วกูสแกนเนี้ยหนักเลยเฮีย อ๋อมันเอาแน่เฮีย
โอ้โหเอาดีกระสุนกูเหลือ แค่เนี้ย
ใช้ปืนเลย
M4 เดี๋ยวแป๊บนึงกู
ยิงเลยเอ็ดมิน
โอ้โหแอดมินก็มีนะ
เออนั่นวินมี
ยิงกันอยู่นะ
ว่าวิ่งปุ๊บโดนแน่เลยซันเอาปืนนี่นี่กูล่ะ
ไม่กระสุนก็มีอยู่180
นี่
นัด
เฮ้ย สแกนเจอน่ะเออ
มีว่ะ สแกนเจอใช่ ใกล้ๆมี อันติกูอีก 2% ไม่มีว่ะใกล้ๆกูไม่มีว่ะ
แต่
แต่มันสแกนเจอเฮ้ยเสียง วิ่ง ไม่รู้ว่าบอทเปล่ามันวิ่งเต็มฝีเท้าอย่างงี้ ข้างในอ่ะ เนี่ย
บอทเหรอวะ
กับบอทมัน
ไม่บอทไม่บอทไม่บอท่ไม่บอทไม่บอทไม่บอท
นี โอ้โหไอสัตว์แฟดกู มันรู้ว่าเราอยู่ข้างนอกนะ
มายิงแท็บนี่พัง
เนี่ยมันกินยาด้วยมันกินยาด้วย
ตรงนี้
กูกินนะ
ไม่กูได้ยินเสียงมันกิน
โอเค
ข้างนอกแหละ ล็อกไว้เลยก็ได้นะ
โอ้ไม่น่าเปิดเลเซอร์เลย
โย่
โอเค
น่า
ข้างหน้าใช่ไหมตัวหนึ่ง
ใช่ตัวหนึ่งข้างหน้าเสียงที่ไหนมาโอ้ยโอ้ยสัตว์
ตรงนี้ ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้
ล้มหนึ่ง
สวยสวย
นะแป๊บนึง
ข้างหน้าตรงนี้
มันจะชูเพื่อนไหม ตายระเบิดนี้นะ
โอเคโอเค
เชี่ยเล่นกูก็ก่อแตกเลย
ตายหนึ่ง
ตายตายตายไว้
สวย
มีอีกตัว
ตายเลยใช่ไหม
คุณตี้ปะตายอะตัวนั้นอะข้างนอกอะ
ไม่รู้ไม่ได้ตาย
ไม่ตายเหรอคุณตี้คุณตี้คุณตี้
คุณตี้แล้วอย่างเงี้ย
ทางนั้นอะ
ไอ้เหี้ยมีกระสุนกระสุน
เออคุณตี้คุณตี้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอันนี้ธนู skin ธรรมดาเลย โอ้ของก่อนเที่ยวของไม่พอละ เกาะกูไอ้ซ้ำหมวกกูจะหมดแล้ว
เออมันมีกระสุนอยู่
เออ เออ
เชี่ย
เก็บไปแล้วกัน ปืน G3 เนี่ย โอ้โห
โอ้ของแต่ง ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวสแกนนะต้องไปสแกนข้างนอกปะ
โอเคมีใครนี่บ้างไม่มีที่ซ่อมป่ะที่ซ่อมอ่ะซ่อมเกาะ
ไม่มีวะ มีอยู่
มี
โอ้เนี่ย G3 โห G3 ไอ้เหี้ย G3 ไม่เล่นหรอปืนเคาะเลยนะเว้ย เฮ้ยขอหมวกได้ไหมอ่ะ
ไม่เล่น
<laughs> เฮ้ยเสียดายเหรอโอ้โหมันมีนี่ด้วยเกาะม่วงอ่ะ
เฮ้ย
เกาะกูยังเต็มอยู่เลย
วิ่งเต็มฝีเท้า
โอเค
อีกแล้วเช่นเคย
Take it if you like.
ข้างนอกอะ
เฮียแต่ เราอยู่ข้างในเป็นปลากระป๋องเลยวะเฮียแป๊บนึงนะ
ข้างนอก ใช่มันหย่อนระเบิดมาคือเราแบบ
สักแค่พึ่ง สักตรงไหน
Better check the surroundings first.
สแกน
นู่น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 
โอ้ย ไอ้เหี้ยโดน
โคตรไกลเลย
นิ่งไว้ ไอ้เสือ
ไอ้ตรงบาแลกอะตรง นู้นอะแต่ว่าตรง
Hostile target located.
mark อะเออ mark เลย
โอ้มันไกลขนาดนั้นเลยวะ
โอ้โหเฮ้ย
ระเบิดมา
แป๊บนึงแล้วปะแป๊บนึง ขอ G3 ไปเล่นด้วย G3 ไปได้ G3 G3 เก็บเฮ้ยเฮ้ย
ยิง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 
โหมันยิงทะลุกู
ไอ้เหี้ยไม่ได้เปิดประตูให้ตา
มีอย่างข้างบน
เออเฮ้ยประตูปิดไม่ได้หรอ
มาร์คหน่อยได้ไหม
นี่
Enemy here.
เฮ้ยประตูมันปิดไม่ได้เหรอเฮ้ยชิบหายละเรียบร้อยกูแตกเรียบร้อย
เอาดี
มันยิงข้างบน โอ้ยเอ้ยประตูปิดไม่ได้เหรอวะโอ้โห
ไม่เห็นว่ะ มันมาใกล้
ลอง
มันน่าจะสแกนก่อน
มาใกล้แล้ว
เล่นเลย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 
ละ
ล็อกไว้ มันขึ้นมาบนหัวกูได้ปะวะ
โอ้ยกูจะเล่น
ไม่ได้
อย่าบอกนะ
G3 โอ้จบแล้ว ประตูมันปิดได้เว้ย
อย่างนี้ต้องชุบ ไอ้กูชุบได้กูชุบ แซกนี่ชุบนะแซกระวัง
ซัก หลบหลังก็แพงนะ
ใจดีสู้เสือใจดีสู้เสือ สโคปไปสัก อดทนไว้
เฮียกว่าจะฮิวกว่าจะอะไร
โอเค เออไป
เจ็บอยู่มันเจ็บอยู่ก่อแตก
ไหนวะเชี่ย โดนแฟด
โอเค
มันหัวเหรอมันหัวเราเหรอตรงไหนมาหน่อย
บนหัว
มันก็โดดยิงได้
ให้มันปาระเบิดมาป่ะล่ะระวังนะ
ใช่
โอ้มันปาระเบิด
เชี่ยมองไม่เห็นว่ะ โอ้โหโอ้โหไอสัตว์สวยสวยใช่ สวยมันไว้
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย
สวย
โอ้โหมึงนี่
เหลือตัวเดียวเหรอตัวเดียวเหรอตายเลยใช่ไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวมัน
อืม
ไอ้เหี้ย ไอ้ G3 แต่งเมื่อกี้ไปไหนละ จบเลยไอ้ G3 เป็นเหตุไอ้เหี้ย
ทำไมกูวิ่งรอบ
<laughs> กูโคตรเซ็งเลยเมื่อกี้มัน หาไอ้นี่ไม่เจอ หาประตูปุ่มปิดประตูมันไม่มีไปเมื่อกี้ หรือกูไม่เห็นเองวะ
เออ
โอ้โหมันต้องยืน เอาวะแซกนานๆทีจะได้เจอคนแรง ใกล้กันวะแล้วมีสแกน2ตัวงี้กูเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่ามั้งเนี่ย
On my mark.
อ่ะ เอาว่ะ
เอาเฮ้ย <laughs> มา
Official HX
บันเทิงปะ <laughs> ชิบหายแล้วกู <laughs> ไอ้ตัวนี้กูไม่ได้เล่นนานเลยตัวเนี้ย
ยิงในโรงงาน ไปหมดแล้ว รื้อหมดแล้วตรงนี้
แซกคน ไอ้เหี้ยหมวกแตกไอ้สัสเทนเนอร์คนเทนเนอร์ตัวเทนเนอร์
อ๋อ
ไอ้ตรงเนี้ยไปหมดแล้วถูกละ เหี้ยยิงหมวกกูแตกเลยสัส
เฮ้ยมาเว้ย
โอเค ซักแท็บอ่ะมีปะ เฮ้ยแซกอันติมันก็ใช้ปะแซกถอยมาก่อนได้ปะ
โอ้ย
Black ink obscures all.
หมวกแตก ล้มหนึ่ง
เดี๋ยวรอระเบิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอาออกมา เดี๋ยวรอระเบิดนี้ด้วย วิ
ถ้าปิดประตู ซักคุ้มกัน
Let me help you. Come on.
ช่วยเพื่อนก่อน
ได้
มันก็ช่วยเพื่อน เออต่างคนต่างจุบเว้ยเอาได้เอา เฮ้ยแล้วกูไม่แดกยาโอ้จบแล้ว เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันฮิวก่อนแล้วกัน
ลงเหรอ
อาจจะอยู่ข้างบนเอา
Through light and dark, paths are unveiled.
สองตัวข้างหน้าตัวธนูแล้วก็ตัวอย่างแซกตัวหนึ่ง
Let's do an ink blot test.
เออมันลงไป
ตายไปตัวหนึ่ง
ใต้เหรอ
ขึ้นที่ไปจอดเมื่อกี้ขวามือ ก็ตาย เพราะมันชุบไม่ได้
โคโลตี้ปะเออตายตัวหนึ่ง
<laughs>
เฮ้ยโดนเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยโหดโหดจัด
เหี้ย น่าเล่นอ่ะ
<laughs> ศพใครว่าขอมั่วกันแล้วกัน ไอ้เหี้ยของต้องการปะ
เอ้าตายเลย
อ๋อเรียบร้อย
ตัวสแกน
โอเคศพใครไม่รู้ขอมั่วหน่อยนะครับ
เหี้ย
เอาของดีมาเลยเลย
ใจ ตัวเอง
เออ
เฮ้ยแซกหลังเข้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าแซกโอ้ยเหี้ย
เอ้า
ห่วยอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแม่งมีที่เสือกไอ้สัส
ข้างนอกเหรอ
มันขึ้นมาข้างในตาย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 
ตายใช่ไหม
ตายตายตายไอ้เหี้ย โอ้จังหวะก็แบบ surprise motherfucker
Thanks. Thought I was a goner.
ถ้าเพื่อนยิงก็แสดงว่า
น่าจะตายเพราะไอ้นี่เปล่า ตัวตา
มันมีสองตีตั้งแต่แรกนะแซกลงไปแซกก็ยิงไอตัวสแกนหนึ่งเพื่อนอันติลงไปหนึ่ง ไม่น่าใช่ปะ
ซ้ายยิงล้มไปหนึ่ง แล้วไอ้ตัวนั้นมันก็ตาย
โอ้โห
<laughs>
ไอ้
ไอ้เหี้ย รู้สึกว่ากูน่าจะโดน ของม่วงมาดูแล้วเนี่ย
เรา เราไปเล่นของเราก่อนดีกว่างั้นอะ เห็นปะ
ไปเข้ารุ่นกันแล้วกัน
เออ ปัวเรียบร้อย
เฮ้ยเครื่องอะไรสีฟ้า มันเอาอะไรไปอ๋อเมนาบิ
ไหน ไหนไม่ได้ปิดก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
สักอ๋อ
มัน
โอ้ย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 ติดอ๋อเพิ่มมาเป็นบิ๊กเรียบร้อย ชิบหายแล้วนะเอาบิ๊กอยู่นี่เหรอกูนึกว่าอยู่ไกลกว่านี้
เออ ใกล้มาก
โอ้โหชื่อเพื่อนกูทองเชีย
ไม่
มันต้องไปกด copy มันอะ
ร้อยโอ้โหใช่170 นาทีเอ้ย70 วิตอน
2 นาที อยู่นี้เราโดนยัดไส้แน่เลยวะ
มันเข้าตรงไหนได้บ้างอะเข้าได้แค่ข้างหน้าใช่ไหม
ตรงนี้ก็เข้าได้ประตูข้างบนมันมีอ๋อ ห้องนี้
โอ้โหดูเพื่อนดิอยู่โคตร safe อะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
Better check the surroundings first.
เรียบร้อย อันนี้ก็รอใช่ป่ะ
อืม เนี่ยชีพจร
<laughs>
แต่ขึ้นตื้ดนี่แหละเราตายหมดละ
ไอ้เหี้ย
แอดมินหรือ มาโยแอดมิน
แอดมินหรือเมเจอร์ เมเจอร์ก่อนงั้นนะ
เอา
อ๋อโอเคแอดมิน
เรียบร้อย มันนานแล้วออกไปแล้วมั้ง
วันนี้เกาะ เซ็ตฟรีนั่นเลย เหมือนนี่เลย
หึ ใช้พันบอท
ไม่ใช่ละ ใต้ตีนแซก เป๊ะเลยเฮียใต้ตีน ใช่ป่ะแซกเปิดประตูป่ะ โอ้โหเพื่อนกูเปิดป่ะเพื่อนกูเปิด แต่ฟันบอดอะ ใต้ตีนแน่นอนใช่ไหม
เห็นพันบอท
เออใต้ตีน
นั่น จริงด้วย อย่าล้ม
ตายตายตายเฮ้ย
ตายเลยปะ
ตาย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 ไว้เลย เรียบร้อย เพื่อนกูขอโทษกูนึกว่าเพื่อนยิงตาย เออใต้ตีนถูกแล้ว ขอโทษเพื่อนขอโทษแม่งเอ้ยจบ เฮ้ย เอ้ากระชิบหายเอ้ยจะปิดประ จบเทจัด จะปิดประตูแล้วค่อยอัดบอท เอาไงอะ
เฮ้ยอย่าจะดูคน
เฮ้ยเดี๋ยว
เห็นแวบๆใช่ปะ
เออ
เออนี่ เฮ้ยน่าไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
คนนี่
Target located. Watch out for ambushes. Found them.
ว่ามันกระโดด ไปแล้ว ไหนไปยัดไส้สิ อุ้ย ตัวเดียวเหรอวะใช่เหรอวะสัก
ก็ไม่อยากจะเชื่อหรอก ไหน
นี่
มีอีก
อ๋อ
โดนก็แตก
ใช่ก่อแตก เอาสไน ตายตายตาย กูไปเอาสไนยิงมันเมื่อกี้ โอ้โห มือไปโดนลูกกิ้ง
Take it if you like.
ไม่หมดหรอกคุณดูทรงแล้วไม่หมด สัก เก็บของดูของไปก่อนเลย ไม่หมดหรอกกูปั๊มยาก่อนดีกว่า เกิดอาการไม่ไว้วางใจ ไม่หมดหรอก มีซ่อมกรอบปะ
มี ทีละ
ขอหน่อยครับ
นี่แบ่งกันคนละอันอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมาดูอยู่มั้ยเนี่ยอ๋อนี่ เอานี่ไปแบ่งคนละอัน
อะไรอะ jammer อ๋อ ได้ดี โอ้ปืนแต่งเต็มดิ AK อะ เอ้ยชื่ออะไรวะคา15 AK ใช่
แต่เคก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไหมเอาคา15ดีกว่าตาเจ้าป่ะคา15
ไม่เอานี่เล่น AKM เอาไปยิงเล่นเนี่ยโอ้มันไม่ได้แต่งอะไรเลยนี่หว่า ใส่ scope อย่างเดียวอันนี้ไม่น่าจะเซ็ตฟรีนั่นแหละ เฮ้ย เย้ อ้าว